สิมาโชว์สุมป่าอีกแล้วพี่น้อง เดินไปสิจอดเร็ว ไปให้หมู่เพิ่นเบิ่งแหน่เร็ว เบิ่งแม่สุมป่าอีกแล้ว เร็วๆ ไปเร็วๆ ไปเบิ่งกองไฟไปเร็วๆ กองนั่นน่ะ สุมไปเรื่อย ไปเบิ่งอัน วันมันมีแอปเปิลต้นเดียว บ่แม่นนะพี่น้อง สองต้นตั๊ว นั่นต้นฟากกันก็มีเนาะ มื้อนี้ข่อยซาวเข้าไปฮอดพุ้น ข่อยตัดต้นไม้ไปพุ้น เมื่อยอยู่แต่ว่าก็ม่วนดีพี่น้อง เนี่ย แอปเปิลสองต้นเฮียงกัน ต้นนี้ต้นหนึ่ง ต้นข้างในต้นหนึ่ง พุ้นน่ะ ฮอยข่อยตัด พุ้น มันก็ถ่ายเข้าไปบ่ได้เนาะ พุ้นน่ะ ฟากต้นสนพุ้นน่ะ มันสิ 20 กว่าต้นอยู่บ่มื้อนี้ นี่กองนี่ก็ เดี๋ยวก็สิจุดไฟเผา พุ้นน่ะ โคกก็ไหม้อยู่เด้พี่น้อง เผาไป พุ้นน่ะ มีแต่ตอเป็นตอเป็นตอไป ให้แดดมันส่องหั้นนะพี่น้อง บัดน่ะ ข่อยก็สิได้ย่างเข้าไปหาเห็ดแหน่แม่นบ่ พุ้นน่ะ นั่นล่ะ อันป่า อันเห็ดหูหนูข่อยอยู่หม่องต้นไม้ล้มนั่น ฟากเข้าไปหั่นนั่นล่ะ นั่น เบิ่งมื้อนี้ข่อยตัดต้นไม้เห็นบ่ สดๆ เห็นบ่ หลายต้นอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย ม่วนตะนาย ตัดต้นไม้ต้นไหลไป ให้มันแปนเนาะ พุ้นน่ะ ป่าเห็ดเด้อ พุ้นน่ะ เข้าไปข้างใน สาดเข้าไป ไคแน่ข่อยเห็นอันหม่องเก็บเห็ดแล้วบัดนี้ หม่องเห็ดอัน เห็ดขอน เอ้ย เห็ดอิหยังก็ล่ะ เห็ดนางรมกับเห็ดไอ้หูหนูพี่น้อง เห็ดหูหนูขาวเนาะ อ่อนๆ นี่ข่อยจำได้อยู่ว่าข่อยเฮ็ดเหี่ยอยู่หม่องหั่น แต่มันต้องย่างอ้อมไปทางพุ้น ข่อยก็สิ แน่นั่นอยู่ซื่อหั่นล่ะ ข่อยเฮ็ดเหี่ยอยู่กำหนึ่ง หลายเติบอยู่เด้ ก็ซ่างมัน มันเหี่ยไปแล้วเนาะ ก็จักสิไปหาจั่งใด ก็สิไปหาเอาใหม่มื้อรุ่น ฝนมันตกอยู่มื้อนี้ ฝนตกรินอยู่พี่น้อง เห็นบ่ เฮ้อ นี่ ต้นไม้ห้าต้นอยู่นี่ ข่อยก็ตัดเรียบแล้ว พ่อใหญ่นี่มา ป๊าด มาดูคักแท้ว่าซั่น บ่ดูจั่งใด หม่องหาเห็ดข่อยเนาะ ข่อยอยากย่างแหม ข่อยก็ตัดตั๋ว แม่นบ่ล่ะ ตัดไป กำลังติดกล้องอยู่พี่น้อง อันติดกล้องวงจรปิดเนาะ ติดรอบบ้าน คือบ้านหลังเก่านี่ โอ้ย อันหกโตก็บ่อ้อมบ้าน เฮ็ดทุกมุมทุกบ่อนแล้วก็ยังอันใหญ่อยู่เทิงเพดานอยู่ อันนี้ก็สิใส่คือกันน่ะนะ แบบว่าอยากเห็นสัตว์อะนะพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้าข้อยเห็นกระรอก กระรอกสีดำพี่น้อง เพิ่งจะเคยเห็น ตาฮักคือหยังนี่ กระรอกสีดำ ดำสนิทคือแมวนี่ โอ้ย หางเป็นพวงเป็นพวงอยู่ พากันตื่นเต้นอยู่มื้อเช้านี่ เพิ่นคุ้นเด้ เพิ่นแล่นหย่อม เพิ่นมากินแอปเปิ้ลนะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งเด้อ ถ้าถ่ายมาได้ เห็นมันมาซุมื้ออยู่ดอกพี่น้อง มันมาเป็นครอบครัวมันน่ะ